สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน วันนี้อยู่กับ Junqko Channel ในเกม Draconia Saga สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเทคนิคในการเปิดดราไคนะคะ หรือว่าเจ้ามังกรน้อยของเรานั่นเอง ว่าจะทำยังไงที่จะเปิดแล้วได้ตรงสาย ได้ตรงสีตามที่เราต้องการ เปิดกาชายังไงให้ไม่เกลือนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแอลก็ได้ทำพลาดมาเยอะแล้วนะคะ ก็เลยมาทำคลิปนี้ค่ะ หวังว่าคนที่มาดูคลิปนี้จะไม่พลาดตามแอลแล้วนะ แต่ก่อนที่เราจะรับชมไปพร้อมๆกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าเกมนี้มีระบบขอพรด้วยนะ หมายถึงเราอยากจะได้น้องมังกรตัวไหนเนี่ยสามารถขอพรไว้ได้เลย และถ้าสมมติว่าดวงของเราเนี่ยไปถึง SSR แล้วจริงๆนะ มันก็จะได้ตัวที่เราขอพรเอาไว้ นั่นก็แสดงว่าถ้าเราขอตัวตรงสายไว้ เราก็จะมีโอกาสได้รับตัวตรงสาย ซึ่งแม่นมากแม่นยังกะจับวางเลยนะคะทุกคน แล้วถ้ารู้อย่างนี้แล้วทำไมแอลยังพลาดล่ะ ใช่ไหม เพราะว่าตอนแรกเลยค่ะทุกคนที่เราสร้างตัวละครมาเป็นตัวละครใหม่ใด ๆ ก็ตาม มันจะยังไม่มีเมนูขอพรอันนี้ขึ้นมาค่ะ การเปิดเมนูขอพรอันนี้ขึ้นมาจะต้องทำเงื่อนไขตามที่เกมกำหนดไว้นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องกดอัญเชิญ 10 ครั้ง ให้เต็มเกจด้านล่างนี้ก่อนนะคะ ซึ่งตอนแรกอ่ะมันก็จะยังไม่มีขึ้นมาแบบนี้หรอกนะคะ การเปิดระบบอัญเชิญขั้นสูงเนี่ยเราจะต้องกดอัญเชิญคูณ 10 ก่อน 1 ครั้งด้วย ฟังแล้วงงไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้เห็นภาพ อย่างเช่นตัวละครตัวนี้ของแอลนะคะ เคยกดอัญเชิญคูณ 10 ไปแล้ว 1 ครั้ง มันก็จะขึ้นเกจแบบนี้ตุ่มแรกมาให้เรานะคะ และถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเราก็จะต้องกดอัญเชิญคูณ 10 อีก 3 ครั้งใช่ไหมคะ ถึงจะได้อัญเชิญขั้นสูง แล้วก็ปลดล็อกระบบขอพรด้วย แต่สิ่งที่แอลพลาดคืออะไรรู้ไหมคะ แอลเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดแบบ1ใบ1ใบไปเรื่อยๆ จนครบ 10 เนี่ย มันก็จะนับให้ค่ะ แต่จริงๆแล้วคือ มันไม่นับให้นะคะทุกคน คือเสียเปล่าไปเลยนะ กดอย่างเงี้ยแอลกดทีละ1ทีละ1อะเสียเปล่าไปเลยค่ะ10ใบ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ไม่ควรทำตามนะ เนี่ย อันนี้คือแอลกดครบไปแล้วนะคะ ทีละใบแล้วก็ครบ10ที ดูดีตุ่มด้านล่างคือไม่ขยับเลยค่ะ ไม่ขึ้นเลยนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองกดแบบ 10 ครั้ง อ่ะขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมตุ่มข้างล่างคือขึ้นมาแล้วอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีตั๋วครบ10ใบเนี่ย ยังไม่ต้องเปิดนะคะทุกคนแนะนำให้ดองไว้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวแอลจะกดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกจจะเต็ม อันนี้พอเกจเต็มแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าทางซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีบรรทัดข้างบนปรากฏขึ้นมานะคะ นั่นก็คือเมนูขอพรนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ขอพรได้เลยนะคะว่าเราอยากจะได้ตัวไหน ส่วนทางขวานี้นะคะ ที่จะเห็นว่าเป็นขีดค่อมแล้วเขียนว่าแนะนำอยู่ อันนี้ก็คือจะเป็นเกมนะคะ แนะนำว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับอาชีพตัวละครของเรา แล้วเราก็สามารถกดมาดูข้อมูลมันได้นะคะ หรือเวลาเราเลือกเนี่ยเราอาจจะอ้างอิงตามธาตุก็ได้นะคะ ถ้าอย่างบนกระดานดราไครของเราขาดธาตุอะไรอยู่ เราก็เลือกธาตุได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาลองดูกันเลยนะคะ ว่าพรที่เราขอไว้จะเป็นจริงไหม นี่ค่ะ พรที่เราขอไว้คือเป็นจริงเลยนะคะ คือได้มาแล้วเนาะ1ตัว ทีนี้มันก็จะขึ้นคำว่าเคลียร์อยู่ตรงซ้ายล่างตัวที่เราได้มาแล้วนะคะ ถ้าตัวที่เคลียร์ไปแล้วเราจะเลือกตัวใหม่ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเขาบอกว่าคำอธิษฐานที่เป็นจริงแล้วจะรีเซ็ตเวลาตี 5ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราอัญเชิญกันต่อเลยค่ะ เพราะเรายังมีอีกหนึ่งตัวนะคะที่เรายังไม่ได้ และแอลก็อัญเชิญมาเรื่อยๆนะคะ จนครบเกตอัญเชิญขั้นสูงอีกรอบแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแอลจะพาไปดูนะคะว่าอัญเชิญขั้นสูงคืออะไร ไปค่ะ เดี๋ยวกดอัญเชิญกันเลยนะคะ เอาได้ตัวที่อยากได้มาก่อนซะงั้น โอเคค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะอธิบายนะคะ คือการอัญเชิญขั้นสูงเนี่ย มันจะให้โอกาสเราแก้ไขสุ่มเพิ่มอีก4รอบนั่นแหละ แล้วก็บันทึกไว้ได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็จะสามารถสุ่มต่อได้อีก และถ้าเราได้ผลลัพธ์ที่พอใจแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าดูค่ะ แล้วยืนยันนะคะว่าเราจะเอาผลอันนี้แหละ และหลังจากที่เราได้มังกรครบ2ตัวที่อวยพรเอาไว้แล้วนะคะ ก็ตั๋วกาชาที่เหลือเก็บเอาไว้สุ่มใหม่ในวันถัดไปนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตั๋วกาชาที่เราดองเอาไว้ก็จะมีประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะกับทริคการเปิดกาชามังกรยังไงให้ไม่เกลือ ให้มันตรงสายอย่างที่เราต้องการมากที่สุด สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ หรือจะเข้ามาพูดคุยกันใน live stream ก็ได้นะคะ แอลกับจุงอาจจะสลับกันมาไลฟ์เกม Draconia Saga นี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ